มหาเศรษฐีสี่ตระกูล ออกดอกทั้งสี่เลยนะ เริ่มจากเศรษฐีคนแรกเลยก็นี่เลย รวยล้นฟ้า โถนี่ออกมาสองครั้งแล้ว ตอนเดือนสิบสองนั้นก็ออกเนาะ แล้วมาเดือนเนี้ย เดือนสามออกอีกตัวเนี้ย โถเนี้ย แล้วก็ตามด้วยเศรษฐี ตัวนี้อโกลิมาอัญมณีแดง อันนี้ก็กำลังจ่อดอก กำลังจะออกดอก งามสามารถฟอกอากาศได้ ส่วนเศรษฐีตัวที่สามนี่ก็หาก็เคยเห็น นี่เลยเขียวหมื่นปี หรือกวักมรหรือมรกตนะตอนนี้ เขียวหมื่นปี ออกดอกมาแล้วนะ ตบท้ายด้วย บอนสี บอนสี เจ้ากรุงไกเซอร์ ตัวนี้เข้ามาในตอนรัชกาลที่ห้า อันนี้ก็ออกดอก นี่หาก็เคยเห็น ถามคนที่เอาให้มาเนาะ คือเอ้ยมน เพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นว่ามีดอก แต่นี่เอามาเลี้ยง ยังบ่ฮอดปีนะออกดอกแล้ว